1 2 3
สวัสดี
ครับ
ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ตึกคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ ซึ่งในวันนี้เราอยู่กันในงาน
SSRU Open House 2020 นะครับ
สวัสดีครับ พี่สแตมมาจากสาขาวิชาภาษาอังกฤษชั้นปีที่ 3 ครับ
สวัสดีครับข้าวโอ๊ตนะครับ มาจากสา
ครับน้องโอ๊ตก่อนที่เราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าคณะของเราเนี่ยมีสาขาอะไรแล้วก็คณะอะไรกันบ้าง
เริ่มเลยครับพี่แตมครับ
ครับผมเริ่มที่หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตนะครับ มีถึง 8 สาขาวิชาเลยทีเดียว ได้แก่ สาขาวิชาภาษาไทย สาขาวิชาภาษาอังกฤษ สาขาวิชาภาษาจีน สาขาวิชาภาษาญี่ปุ่น สาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจ สาขาวิชาการจัดการอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและบริการ สาขาวิชาการจัดการโรงแรมและธุรกิจที่พัก และสาขาวิชาการจัดการพัฒนาสังคมและวัฒนธรรม ซึ่งแบ่งได้เป็นแขนงวิชาการจัดการพัฒนาสังคม และแขนงวิชาการจัดการทางวัฒนธรรมครับ ต่อมาเป็นหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตครับ เป็นสาขาวิชาภูมิศาสตร์และภูมิศาสตร์สนเทศนั่นเองครับน้องโอ๊ต
ครับ3นะครับ หลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิตนะครับ มี 1 สาขาวิชา คือ สาขาวิชานิติศาสตร์ครับ 4 หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตนะครับ มี 2 สาขาวิชาด้วยกัน คือ 1 สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ แบ่งออกเป็นแขนงวิชาการปกครองท้องถิ่น แขนงวิชานโยบายสาธารณะและการจัดการภาครัฐนะครับ และ 3 แขนงวิชาการบริหารภาครัฐและเอกชนครับ 2 สาขาวิชาการบริหารงานตำรวจครับ 5 หลักสูตรสารสนเทศศาสตร์บัณฑิตนะครับ มี 1 สาขาวิชา คือ สาขาวิชาการจัดการนวัตกรรมดิจิทัลและคอนเทนต์ แบ่งออกเป็นแขนงวิชาการจัดการนวัตกรรมดิจิทัลและแขนงวิชาการจัดการดิจิทัลคอนเทนต์ครับพี่แตม
โห แค่ฟังแค่ชื่อคณะของเรานะครับ มีสาขาที่น่าเรียนมากมายเลยครับน้องโอ๊ต
ใช่ครับพี่แตม
งั้น พี่ทนดูต่อไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับว่ามีข้อมูลอะไรกันบ้าง ไปกันเลย
ตามมาเลยนะครับ
บรรยากาศของเรานะครับ มีน้องๆ และมีรุ่นพี่ที่พร้อมมาให้คำแนะนำเยอะมากๆเลยครับโอ๊ต
ปีนี้ถือว่าคึกคักเลยนะครับพี่แตม
ใช่สำหรับปีนี้เนี่ยนอกจากมาตรการรักษาระยะห่างโควิด Social Distancing แล้วเนี่ย เรายังมีการรักษาระยะห่างได้อย่างแม่นยำและเข้มขัดมากๆ แต่ในของพวกเราเนี่ยขออนุญาตถอดแมสนะครับ เพื่ออรรถรสและข้อมูลที่แน่ชัดน้องๆจะได้ฟังและสนใจกันอย่างชัดเจนนั่นเอง
ถูกต้องครับพี่แตมครับ
เราไปดูกันดีกว่าครับ
เราจะเริ่มกันที่สาขาไหนดีครับพี่แตม
ก่อนที่เราจะเริ่มไปที่แต่ละสาขานะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดลงทะเบียน และให้น้องๆได้ลงสแกนกันครับ สวัสดีครับ
ทุกคน
สู้ๆนะครับทุกคน รุ่นพี่นี่พร้อมทำงานแล้วก็หน้าตาสดชื่นแจ่มใสกันมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในต่อกันดีกว่าเนาะไปละครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ เอาละครับน้องๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่การจัดการนวัตกรรมดิจิตอลครับ เดี๋ยวเราจะให้ตัวแทนของแต่ละซุ้มเนี่ยได้ PR สาขาของตัวเองว่ามีอะไรดี เราเปิดโอกาสให้1 นาทีครับ ขอตัวแทนหนึ่งคน ใครนะสาขานี้ ใครดี
ผมเองครับผม
ได้เลยครับ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตให้แนะนำตัวก่อนครับว่าพี่ชื่ออะไรและอยู่ปีไหนครับผม
พี่ชื่อบูมนะครับผมอยู่ปี3ครับผมนะตอนนี้
ครับ ก็พี่บูมนะครับน้องโอ๊ตโอ้โห แค่พี่ที่มา PR เนี่ย รู้สึกว่าใจสั่นจริงๆ ไม่ไหวแล้ว <laughs> นะครับ เดี๋ยวเปิดโอกาสให้1 นาทีในการตอบคำถามว่า สาขาของคุณมีอะไรดีบ้าง1 นาทีจับเวลา
อ๋อก็สาขาของผมนะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับการทำเว็บแอปพลิเคชันเขียนโค้ดทำการพัฒนาเว็บต่างๆแล้วก็จัดการข้อมูลครับผมซึ่ง ในการทำงานในการที่เรียนเกี่ยวกับสาขาของเราก็สามารถนำไปเป็นประกอบอาชีพได้หลายทางนะครับผมอยู่ที่ว่าเราจะสามารถเอาไปทำประยุกต์กับเอกอื่นก็ได้หรือว่าทำกับอาชีพอื่นก็ได้ไม่จำเป็นต้องเรียนเกี่ยวกับเขียนโค้ดอย่างเดียวเพราะว่าเราสามารถเรียนการตัดต่อได้เหมือนกันทำอะไรได้หลายๆอย่างอยู่ที่ว่าเราจะไปประยุกต์ใช้อะไรอย่างไงครับผม
โอ้โห
ถือว่าน่าสนใจทีเดียวเลยครับพี่แตม
แม่นมาก รู้สึกว่าสาขานี้น่าเรียน
ใช่ครับ เพราะว่ารุ่นพี่งานดีด้วยแหละ
และ ใช่ ก็คืออยากเรียนด้วยเนื้อหาความรู้ด้วยและรุ่นพี่
โอเคครับ
ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับพี่บูม
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ฝั่งตรงข้ามกันดีกว่าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม พวกเรามาจาก สโมสรนักศึกษาของมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ยังไงดียืนตรงไหนดี ยังไงดีอ่ะจัดระเบียบ อ่ะ เชิญน้องโอ๊ตครับเชิญน้องโอ๊ต
การจัดการพัฒนาสังคมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่อยาก
ค่ะ
ผมจะให้พี่บีมนะครับ สาขาว่า มันน่าเรียนอย่างไรและทำไมต้องมาเรียนสาขานี้นะครับ1 นาทีนะครับเริ่ม
โอเคค่ะสาขาของเรานะคะก็เป็นสาขาการจัดการพัฒนาสังคมนะคะ แล้วสาขาของเรานะคะ ก็เรียนเกี่ยวกับสังคมนะคะ เพื่อที่นะคะเรานะคะจะไปพัฒนานะคะ ชุมชนหรือว่าองค์กรต่างๆนะคะ ให้พัฒนาขึ้นไปนะคะ แล้วนอกจาก นั้นแล้วนะคะ กิจกรรมของคณะเราเอ้ยของสาขาเราก็มีเหมือนกันนะคะ เช่นการออกค่ายอะไรพวกเนี้ยค่ะ เพราะว่าสาขาของเราก็มีชมรมคือชมรมอาสาไปพัฒนา SSRU นะคะ ก็คือถ้าใครสนใจก็มาสมัครชมรมได้นะคะในปีหน้านะคะ ก็คือว่าเรานะคะก็จะไป พัฒนานะคะในต่างจังหวัดนะคะ เอาของไปบริจาคทำงานกับทั้งชุมชนนะคะ แล้วก็โรงเรียนค่ะ
โอ้โห ขนาด รุ่นพี่นะครับอยู่อีกฝั่งเนี่ยได้ยินชัดแจ๋วเลย ดังนั้นเนี่ยมาเรียนกับรุ่นพี่เนี่ยได้ความรู้และได้คำแนะนำจากรุ่นพี่ได้ดีอย่างแน่นอนเลยใช่ไหมครับ โอ้โห น่าสนใจอีกหนึ่งสาขานะครับ ซึ่งแบบถ้าพี่เป็นน้องๆเนี่ยเอ้ยอะไรดีเนี่ยไปไหนต่อน่าเรียนไปหมดเลย เอาละครับสำหรับวันนี้ เดี๋ยวสำหรับสาขานี้ลาไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันแล้วก็รอต้อนรับน้องๆ น้องๆที่สนใจ สามารถ walk in เข้ามาได้เลยนะครับ ที่คณะ เอาละครับ โอ้โห ตอนนี้ วุ่นวายมาก รู้สึกความมันความสะใจแล้ว วุ่นวายมากจริงๆ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สาขากันอื่น อื่น ๆ ต่อดีกว่าสำหรับวันนี้สำหรับสาขานี้สวัสดีครับ
มากนะครับ
โอ้โหการปรับตีไม่เข้ากับMerry Christmas โอ้โห
ปรับตัวค่ะตามยุคสมัย
มีลูกอม
ดูนะ
มีลูกอม
สนใจเยอะมากนะครับสาขานี้
ใช่
นะคะ
และและที่สำคัญ
ได้นะคะ
อ๋อ
ยังไง ชอบมาก เดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่าเนาะ
ซอเหรอคะ
ไปเลย
ซออยู่นี่นะคะ
แอบไปก่อนบ๊ายบาย โอ้โห นี่แค่สองสาขาเองนะครับเนี่ยน้องโอ๊ต
ถือว่า เยี่ยมมากๆเลยครับ
รุ่นพี่ข้อมูลแน่นและพอให้คำปรึกษากับน้องมากๆเดี๋ยวเราไปดูที่สาขาต่อไปกันดีกว่า
ใช่ครับ โอเคเลยครับพี่แตน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พวกเรามาจากสโมสรนักศึกษาของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สำหรับวันนี้เปิดโอกาสให้1 นาทีในการประชาสัมพันธ์ว่า คณะเรามีอะไรดีบ้าง และฝึกงานยังไง และรุ่นพี่งานดีไหม อ่ะถ้าพร้อมแล้ว1 นาทีเริ่ม
ก็สำหรับที่เราเรียนวัฒนธรรมนะคะ ก็ตอนนี้ก็จะเปิดให้สำหรับผู้ที่นักศึกษาเข้าใจในทางวัฒนธรรม ซึ่งงานของเราดีไหมคือดีค่ะ แล้วก็มีงานวัฒนธรรมต่างๆ มากมาย เช่น การต่อยอดการเผยแพร่ต่างๆ อย่างมากมาย แล้วก็มีถ้าเกิดทำงานนี่ก็จะมีพวกการเขาเรียกว่าการทำงานในพิพิธภัณฑ์นะคะ แล้วก็มี ก็คือเป็นการเหมือนกับว่าไกด์ในการวัฒนธรรมต่างๆ ซึ่งเมืองไทยเราถือว่า แบบว่า ความวัฒนธรรมเผยคนต่างให้เราฟัง เลยก็จะมาเรียนวัฒนธรรมสาม มุมแล้ว
ปี
ความสนเกี่ยว
ที่ เรา มากเลย เดี๋ยวไปนี่ก่อน
สาขานี้น่าสนใจนะครับ
สวัสดีครับ
ดูจาก น้องที่สนใจแล้วเนี่ย เยอะเลยครับ
โอ้โห น้องๆให้ความสนใจมากมีเกมมีควิสเยอะสร้างความน่าสนใจให้กับน้องๆมาก
เขาเรียกว่ามีลูกเล่นนะครับพี่แตม
ขอ อะไรนะครับ
เขาเรียกว่ามีลูกเล่น
มีลูกเล่นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราตอนนี้เราอยู่กันที่สาขาอะไรขอตัวแทนหนึ่งคน ยังไง มา อย่างแรกแนะนำตัวแล้วก็แนะนำสาขาแล้วก็แนะนำปีที่ตัวเองอยู่ด้วยครับ
ได้เลยค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะ หนูชื่อนางสาวนภัสพิกุลทองค่ะ อยู่ชั้นปี 3 ค่ะ สาขาภูมิศาสตร์และภูมิศาสตร์สนเทศนะคะ
กันที่ภูมิศาสตร์และภูมิศาสตร์สารสนเทศนะครับ ให้เวลา1 นาทีโอ้โห เสียงสาขาข้างๆเนี่ย ดังชัดแจ๋วจริงๆเลยเอาเป็นว่าอย่ายอมอย่าแผ่ว ให้เวลา1 นาทีครับในการ PR สาขาตัวเองว่ามีอะไรบ้างเรียนยังไงแล้วก็มีความน่าสนใจอยากให้น้องๆเข้ามาเรียนต่อยังไง1 นาทีเริ่ม
ค่ะ สาขาภูมิศาสตร์สารสนและภูมิศาสตร์สนเทศนะคะ ก็ ในซุ้มเรานะคะ ก็จะมีแฝงด้วยความรู้นะคะ แล้วก็มีเกมต่างๆนะคะ ให้น้องมากมาย ซึ่งเวลาที่เราไปเรียนนั้นนะคะ เราก็จะมีไปออก field ด้วยนะคะ ไปลงภาคสนามนะคะ ก็คือฝึกให้กับ เด็กได้เจอกับ
ประสบความจริง
ประสบความจริงนะคะ ใช่ค่ะ แล้วก็เราจะมีเรียนเกี่ยวกับโดรนด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นกล้องวัดระดับนะคะ แล้วก็ ตื่นเต้น
ตื่นเต้นครับเข้าใจ เอาละครับยังไงต่อบ้างครับมา
ค่ะ เกมต่างๆที่เราให้น้องเล่นนะคะ ก็จะเกี่ยวกับ ความรู้นะคะ เกี่ยวกับที่เราเรียนนะคะ ก็จะมี 4 หมวดด้วยกันนะคะ ก็คือ ภูมิศาสตร์กายภาพนะคะ ภูมิศาสตร์มนุษย์นะคะ มีทางด้านเทคนิคนะคะ แล้วก็มี
ตื่นเต้นเอาเป็นว่ามีหลายด้าน
หลายด้าน
ที่น่าสนใจงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขอเข้าไปดูเกมหน่อยว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง
ดึงจุดสนใจมาตรงนี้นิดหน่อยนะครับ
ครับ เชิญที่น้องโอเลยครับ
เห็นน้องๆเขามีความตั้งใจในการเล่นเกมมาก
อันนี้นะคะก็จะเป็นเกมจิ๊กซอว์นะคะ
ทำได้หรือเปล่าครับ
อุ้ยทำไมกูตื่นเต้นจังวะ
ขออนุญาตสัมภาษณ์น้องนิดนึง ชื่ออะไรครับ กัน มีความสนใจในสาขานี้อย่างไรบ้าง มาเป็น ขอบคุณนะครับ
และนี่นะครับคือภาพบรรยากาศของสาขาวิชาภูมิศาสตร์ครับมีเกมแล้วก็มีสิ่งที่ทำให้น้องเนี่ยสนใจในการเรียนสาขานี้ขึ้นมากๆเลย
ทำได้ดีเลยทีเดียว
ใช่ครับน้องโอ๊ตเดี๋ยวเราไปดูกันที่สาขาต่อไปกันดีกว่าครับไปเลย
ตามมากันเลยนะคร
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พวกเรามาจากสโมสรนักศึกษา มนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงครับคุณครู ได้ครับตอนนี้เรารบกวน แนะนำตัวสักนิดนึงครับว่า ชื่ออะไรแล้วก็สอนอยู่ที่สาขาอะไรบ้างครับ
ค่ะอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจิราพรอัจฉริยประสิทธิ์ค่ะเป็นหัวหน้าสาขาวิชาภาษาไทยค่ะก็สอนอยู่ที่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ล่ะค่ะ
โอ้โอเคครับคุณครู เดี๋ยวขอถามคร่าวๆก่อนนะครับว่าบรรยากาศ Open House ในวันนี้เนี่ย เป็นยังไงบ้างครับคลึกครื้นหรือว่ามีความน่าสนใจยังไงบ้าง
ค่ะของสาขาภาษาไทยก็มีคนเข้าชมบูธจำนวนมากนะคะส่วนใหญ่น้องๆก็จะมาสอบถามข้อมูลว่าสาขาเราเรียนอะไรแล้วก็จบไปแล้วทำงานอะไรซึ่งเราก็น้องๆที่เขาประจำอยู่บูธนะคะนักศึกษาชั้นปีที่2ก็ให้ข้อมูลได้กับน้องๆที่เข้ามาค่ะหลายๆคนก็ดูเหมือนว่าจะไปสมัครนะคะสาขานี้ด้วยค่ะ
อืมเนี่ยครับคุณครูหลังจากที่เราเนี่ยเดินมาเนี่ยเราเห็นมีใส่ชุดไทยด้วย
ค่ะค่ะอันนี้เราก็อยากให้ นักศึกษาคะเราก็อยากให้นักศึกษาเนี่ยเขาได้แบบว่าแสดงให้เห็นถึงว่าเราเป็นนักศึกษาเอกภาษาไทยเนาะเราก็แสดงถึงความเป็นไทยด้วยนะคะโดยผ่านทั้งตัวภาษาแล้วก็ผ่านการแต่งกายนะคะค่ะก็แต่งเป็นชุดไทยค่ะให้น้องๆเขาได้เป็นการดึงดูดความสนใจด้วยอะค่ะค่ะ
โอ้เรียกได้ว่า โอ้โหทั้งสองคนเนี่ยหน้าตาดีแล้วใส่ชุดไทยแล้วดูขึ้นมาก
ครับถือว่าเลือกนายแบบและนางแบบได้ดีเลยทีเดียว
ๆใช่ที่เราดูจากอนุสาวรีย์เนี่ยก็ดูออกเลยนะครับว่าเป็นภาษาไทย
ค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปให้น้องๆค่ะนักศึกษาปี2ทั้งสองคนเนี่ยไปต้อนรับนักศึกษาน้องๆนักเรียนที่ข้างหน้าคณะเราเลยแล้วก็พาเข้ามาตรงนี้ไม่ผิดบูธแน่นอนค่ะภาษาไทย
ครับผม เรียกได้ว่าไม่จมไม่หายไม่ตายในคณะอื่นแน่ๆ
ใช่ค่ะไม่แน่นอน
เอาละครับเดี๋ยวขออนุญาตดูเกมแล้วก็ดูกิจกรรมข้างในกันดีกว่านะครับเชิญครับ อ่า ยังไงบ้างครับเดี๋ยวรบกวนรุ่นพี่แนะนำหน่อยครับ
ค่ะนี่นะคะก็คือเป็นเกมภายในภาษาไทยนะคะก็เป็นเกมพยางค์ทายคำจากพยางค์เป็นรูปภาพนะคะ ก็คือให้น้องๆได้สนุกสนานกันค่ะ ค่ะ
ก็คือเป็นการถ่ายรูปภาพ
ใช่ค่ะทายรูปภาพเป็นพยางค์ต่างๆ
อ๋อเดี๋ยวเราดูกิจกรรมข้างในกันดีกว่าครับโอ๊ต
อยากลองเล่นหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรดีกว่าครับเดี๋ยว
ได้ข่าวว่าพี่สแตมเนี่ยถนัดภาษาไทยหรือเปล่า
น้อง เกรงใจดีกว่าครับอืม
นอกจากจะมีเกมแล้วก็ยังมีของรางวัลให้ด้วย
มีของแจก
ใช่ค่ะหลังจากมีเกมก็จะมีของแจกมีสอยดาวด้วยค่ะ แล้วก็มาลุ้นของนี้ได้เลยนะคะ
เรียกได้ว่าซุ้มเล็กแต่กิจกรรมเยอะ แจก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 พร้อมดึงดูดให้น้องๆนักศึกษา และน้องๆนักเรียนเนี่ยมีความสนใจเข้ามาศึกษาต่อมากๆอ่ะเอาละครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูสาขาวิชาอื่นต่อสำหรับสาขานี้ขอบคุณมากนะครับบ๊ายบายครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่สาขาอื่นต่อดีกว่า สวัสดีครับ โอ้โห ตอนนี้นะครับพวกเรามาจากสโมสรนักศึกษาของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ตอนนี้เราอยู่กันที่สาขาวิชาอะไรเอ่ย
ภาษาอังกฤษค่ะ
เอ๊ะ สาขาคุ้น
เอา ลองพูดใหม่อีกครั้งครับ
สาขาภาษาอังกฤษค่ะ
ๆอันนี้มันสาขาพี่เองนี่นะ เอาล่ะครับ เดี๋ยวเปิดโอกาสน้องๆได้อาสาขาตัวเองว่ามีอะไรดีอะไรเด่น และ สายงาน วางแผนต่อยังไงบ้างครับ เริ่ม ครับอ่ะแย่งกันแย่งกันตอบแย่งกันตอบ อ่ะเอาคนที่เป็นเมนของสาขานี้ เอาเลยอ่ะแนะนำตัว แล้วก็ชั้นปีด้วยครับผมเชิญครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายอภิชาจันทาภูลครับ ชื่อเล่นชื่อเฟิร์สครับ ชั้นปีที่1ครับผม
โอ้โห เอาจริงๆสาขานี้หน้าตาดีตั้งแต่รุ่นพี่ยันน้องปีหนึ่งเลย
ไม่ถือว่าเป็นการอวยไปใช่ไหมครับ
ไม่อวยครับ ดูง่ายๆ ดูจากพี่พิธีกรนะครับ ว่าพี่ปีสามเนี่ย หน้าตาดีไม่แพ้น้องจริง ดีโอกาสทีในการถามว่าขาดิน อ่ะเป็นคนไหน ตอบ อามาโอ้โห เดี๋ยวให้ พร้อม
แน่นอนครับ
หลาย ทำ ธุรกิจกับงานได้หรือว่าเป็นธุรกิจโรงแรมก็ได้เช่นกันนะคะ สามารถไปต่อยอดได้หลายช่องทางเลยนะคะ ก็เป็นข้อเด่นดังของสาขา
อยากช่วยเพื่อนตอบหรือเปล่า
อ่ะยังไงยังไงยังไง
ก็รับประกันเลยนะคะว่าสามารถสื่อสารกับฝรั่งได้แน่นอนนะคะ 4 ปีนะคะจบไปก็ ไม่มีบ้งค่ะปังแน่นอนค่ะ
การันตีและคะแนนโทอีก
การันตีเลยค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นสาขาวิชาที่นอกจากที่หน้าตาจะดีแล้ว การเรียนเลิศด้วย ใช่ครบเครื่องมากๆหนึ่งเสียงนะครับขอยืน สาขาวิชาภาษาอังกฤษ นอกจากที่เราเนี่ยจะได้ภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยเรายังช่ำชองและเชี่ยวชาญในด้านภาษาขึ้นมากๆในเทอมที่แล้วเนี่ยก็ได้เรียนภาษาวรรณกรรมการแปลวรรณกรรมเบื้องต้นไป หนักว่าการกว่าที่เราจะจบมาได้เนี่ย skill ขึ้นมาเยอะมากๆงั้นโอ้โหเอาวันนี้มีกิจกรรมอะไรมาให้น้องๆหรือเปล่าครับ
อ๋อวันนี้ก็มีกิจกรรม
กินน้ำเปล่ากิจกรรมแข่งกินน้ำ
จะยำ
แข่งทานน้ำดื่มน้ำ
ดื่มน้ำ
กิจกรรมเป็น daily routine นะคะเป็นเกี่ยวกับ เป็นบัตรคำศัพท์ เป็นการ ให้น้องทายคำศัพท์ในบอร์ดนะคะว่าเป็นประโยคเกี่ยวกับชีวิตประจำวันอะไร อย่างเช่นอันนี้ก็จะ break eat breakfast ค่ะ อันนี้ have
ดินเนอร์
อันนี้เป็น have dinner นะคะถ้าน้องคนไหนตอบถูกนะคะจะรับขนมเลยไปทานเล่นนะใช่
เป็นขนมที่หากินยากที่สุดในโลก
เพราะว่ามีที่นี่ที่เดียวแล้วก็มีวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้เท่านั้นนะคะ ไม่มีวันอื่นแล้ว ขนมเราผลิตเองนะ
ผลิตเองด้วย
ใช่
อะไรจะขนาดนั้นครับน้องโอ๊ต
น้องๆที่ฟังอยู่ก็ควรมานะครับพี่เขา present ขนาดนี้แล้ว
มา
ไม่ได้
ใคร เป็นสาขาที่คนจริงๆน้องๆที่สนใจนะครับ สนใจใน เข้ามาได้เลย ของเรานะครับ นอกจากสาขาภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยเรายังได้เรียนวิชาโทด้วย โอ้โหเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่ แฟนซีสำหรับพวกเรามีวิชาเลือกถึง 3 ภาษาด้วยกัน ได้แก่ฝรั่งเศส จีน แล้วก็ญี่ปุ่น
เป็นสามภาษา
เรียกได้ว่าครบเครื่องเอาครับน้องๆที่สนใจเนี่ยไม่มาไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูที่สาขาอื่นต่อกันว่าน่าสนใจเท่าสาขานี้หรือเปล่าสำหรับขอบคุณนะครับ
อย่าลืมนะ
อันไหนต่อดีครับพี่
มา สาขานี้ดีกว่าครับ สวัสดีครับโอ้ เรียงเป็นระเบียบเหมือนไม่ได้เตรียมกันเลย เหมือนไม่ได้เตรียมกันเลย
ยืนธรรมชาติ
ใช่ขอตัวแทนหนึ่งคน ตัวแทนคน ยังไงดีใครดี เชิญตรงนี้เลยจ้ะเชิญตรงนี้เลยจ้ะ เดี๋ยว ให้แนะนำตัวก็ อะไรแล้วก็อะไรครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อปวินปัญญา ชื่อเล่นชื่อหมิวนะคะ อยู่คณะมนุษยศาสตร์สาขาอังกฤษธุรกิจค่ะ
อ๋อสาขา ธุรกิจ
ที่ผ่านมาคืออังกฤษนะครับ
Business นะครับ Business English พี ตัวเอง อะไรถ้าพร้อมแล้วหนึ่งนาทีจับเวลา
สาขาอังกฤษนะคะ จะสอนพื้นฐานเกี่ยวกับภาษาอังกฤษทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็จะมี การที่เราจะต้องใช้ในการทำธุรกิจทุก แล้วก็จะมีการสอน accent การพูดสำเนียงค่ะ
เรียกว่าหลากหลายครบเครื่อง นอกจากที่จะภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยยังได้วิชาบริหารไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ ได้ยินมาว่าสาขาวิชาเนี้ย มีพี่ ฝึกงานที่ UN หรือสหประชาชาติด้วย รู้สึกว่าสาขาของเราน่าสนใจเป็นอย่างมาก น้องโอ๊ต พาดูกิจกรรมหน่อยครับว่าเรามีกิจกรรมอะไรบ้างจากสาขานี้
กิจกรรมนะครับ ใครจะ present กิจกรรมหน่อย
สำหรับกิจกรรมของสาขาเรานะครับ คือให้น้องหมุนวงล้อเพื่อแลกของรางวัลนะครับ แล้วก็ถ้าน้องๆหมุนได้สีน้ำเงิน เราก็จะมีเกมหนึ่งให้เรียงเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพแล้วก็รับของรางวัล
นะครับน่าสนใจ
น่าเล่น น่าเล่นมากน้องโอ๊ตเล่นหรือเปล่า
แต่ว่าไม่ถนัดเลยครับ
เอ้ยเอาหน่อย นี่ได้ของรางวัลด้วยนะโอ้โห เป็นน้องหมีภูนะครับ เดี๋ยวเราวางไว้ที่เดิมนะครับ เดี๋ยวเราวางไว้ที่เดิม
ไม่ได้ครับพี่สแตมไม่ได้นะครับ
เอาไม่ได้อ๋อ
เดี๋ยวเราเก็บของรางวัลไว้ให้น้องๆม.6 ที่กำลัง
ไว้ให้น้องๆแล้วถ้าเหลืออะไรเดี๋ยวมาขอ เดี๋ยวมาขอ โอเค และนี่คือ introduce ของสาขาวิชา น้องๆที่ดูอยู่สนใจสแกนเลย สแกนเลย นี่ อยากได้ QR code ของสาขาให้ดูในไลฟ์แต่ถ้าอยากให้พี่ไปอยู่ในไลฟ์ของพวกน้องมาสแกนได้ที่สาขาได้เลยนะครับ เงียบ
ถือว่าจิ้งหรีดร้องเลยนะครับนะ
จิ้งหรีดร้องเมื่อกี้ได้ยินเสียงแอร์ที่อยู่ในห้องเลย เอาละครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพอไปก่อนเดี๋ยวเราไปดูสาขาอื่นกันดีกว่า ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ ไปครับเราไปดู สาขาวิชาอื่นกันดีกว่าโอ้ยมีแต่สาขาที่น่าเรียนนะครับเนี่ยน้องโอ๊ต เอาละครับ โอ๊ต
ครับ
เดาไม่ออกเลย เดาไม่ออกเลยว่าเราอยู่สาขาอะไร น้องๆเดาออกกันหรือเปล่า มีหน้ากากอ่ะเอาหน้ากากหน่อย โอ้ มีใครเดาว่าเป็นสาขาวิชาฝรั่งไหม อ่ะให้น้องโอ๊ตถามกันดีกว่าครับผม
พี่อยากให้พี่เนี่ยแนะนำตัวแล้วก็แนะนำเป็นภาษา หรือเปล่าครับโอเคครับ